วันนี้ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ภายในศาลาปฏิบัติธรรม พันเพิ่มสิริ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี กรมการทหารช่างค่ายภาณุรังษี รวมกับจิตอาสาและพุทธบริษัทในพื้นที่ จัดกิจกรรม สวดมนต์ไหว้พระและเจริญจิตภาวนา เพื่อความเป็นสิริมงคล และสร้างพลังจิตใจให้กับประชาชนในชุมชน โดยมีพลตรีจารึก แก้วผลึก รองเจ้ากรมการทหารช่างราชบุรีเป็นประธานในพิธี นำผู้เข้าร่วมประกอบพิธีบูชาพระรัตนตรัย และนั่งสมาธิเจริญภาวนาอย่างสงบ กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 20 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งเป็นวันพระแรม 15 ค่ำเดือน 12 โดยมีประชาชน จิตอาสา กำลังพล และครอบครัวจากค่ายภาณุรังษี ตลอดจนชาวชุมชนใกล้เคียง เข้าร่วมกว่าหลายร้อยคน ตัวแทนจิตอาสาประชาสัมพันธ์ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรีระบุว่า การจัดกิจกรรมสวดมนต์และเจริญจิตภาวนาในครั้งนี้ เป็นโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้รวมพลังความดี สร้างความสงบทางใจ และสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น ทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนหันมาดูแลสุขภาพจิต ผ่านการฝึกสมาธิและการสวดมนต์ ซึ่งได้รับความสนใจจากวัยรุ่นและครอบครัวจำนวนมาก สำหรับกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระและเจริญจิตภาวนา กรมการทหารช่างและจิตอาสาระบุว่าจะจัดต่อเนื่องเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจ และสร้างความสามัคคีให้กับคนในจังหวัดราชบุรี ประวิทย์ ลิ้มเจริญ ทีมข่าว TWO News จังหวัดราชบุรี รายงาน